Q TAYMEE นะครับ และข้างผมนี้ไม่ใช่แล็ปท็อปหรือว่า PC แต่อย่างใดนะฮะ มันคือแท็บเล็ตครับ ตัวนี้คือ huawei MatePad 11 ของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ เรียกว่าครบเลยตั้งแต่การทำงานไปจนถึงความบันเทิงฮะทำงานนี่ได้หมดเลยนะครับอย่างกับ PC เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word Excel PowerPoint ได้หมดเลยครับตัวนี้ ใครที่รู้สึกว่าแล็ปท็อปที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยเวลาพกพาไปไหนมันหนักเกินไปนะครับ อยากจะให้มาสัมผัสตัวนี้ huawei MatePad 11 ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่ให้ทั้งความสนุกและการทำงานเป็นเรื่องง่าย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรีวิวตัวนี้กันเลยครับ ที่บอกว่า huawei MatePad 11 นั้นสามารถใช้งานได้เหมือนกับ PC เลยเนี่ย ก็เพราะว่านอกจากแท็บเล็ตแล้วเนี่ยเขายังมี M Pencil นะครับเป็นปากกา Generation ที่สองนะครับให้ใช้งานรวมไปถึง Huawei Smart Keyboard นั่นเองครับซึ่งเป็นเคสนะครับที่มาพร้อมกับคีย์บอร์ด เวลาไม่ได้ใช้งานเองก็สามารถพับปิดเป็นตัวกันกระจกหน้าจอได้ด้วยนะครับ หรือถ้าจะไม่ใช้คีย์บอร์ดเลยจริงๆก็สามารถดึงออกได้ด้วยครับ ก็จะกลายเป็นเคสพร้อมกับเปิดขาตั้งเพื่อตั้งเครื่องแท็บเล็ตของคุณได้ไว้ชมคอนเทนต์ต่างๆ เวลาจะใช้งานก็แค่ติดกันนะครับ เป็นระบบแม่เหล็กเลยก็สามารถใช้งานได้แล้วครับและตัว M Pencil เองถ้าไม่ได้ใช้งานเนี่ยสามารถติดเป็นแม่เหล็กกับด้านบนเยื้องมาทางด้านขวาของเครื่องได้ด้วย ตัวเคสเองเขาก็ทำช่องสำหรับติดปากกาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เวลาติดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จ M Pencil ไปในตัวด้วยนั่นเองครับ อุปกรณ์ครบพร้อมทำงานขนาดนี้นะครับ พวกไฟล์เอกสารต่างๆเนี่ยสามารถทำงานผ่านโปรแกรม ดับเบิลยู พี เอส ได้เลยในเครื่องครับ สามารถทำงานได้หมดเลยในเรื่องของงานเอกสารอย่าง Word PowerPoint Excel นะครับ สามตัวนี้หลักๆที่เราใช้ใน Office เนี่ยคือใช้ได้หมดเลย นอกจากเปิดอ่านแล้วก็ยังสามารถ edit ได้นะครับ อย่าง Word เองก็สามารถพิมพ์เอกสารได้ตามปกติเลยนะครับ นอกจากนั้น Excel ก็เช่นกันนะฮะ สามารถเอ่อเพิ่มนะฮะ ลบต่างๆ ใส่โค้ดต่างๆได้ แล้วก็ PowerPoint ในการทำ Presentation ต่างๆ นะครับ ก็สามารถเอ่อเพิ่มข้อความใส่รูปนะครับ ได้ปกติทั้ง สาม ชนิดไฟล์เลยครับและทำงานได้รวดเร็วสะดวกยิ่งขึ้นกับ Super Hub ครับ อันนี้คือสามารถใช้ M Pen นะฮะ สมมุติผมอยากได้รูปนี้ เพียงแค่คุณลากไปใส่ด้านขวานี้ที่เขาเรียกว่า Super Hub นะครับ มันก็จะเอารูปเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ทางด้านขวาตรงนี้ฮะ หลังจากนั้นก็กลับมาที่งานเอกสารของคุณอย่างผมทำ PowerPoint อยู่ ก็สามารถลากรูปที่เก็บไว้ด้านขวากลับมาใช้งานได้เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องไปนั่งกดเซฟกดดาวน์โหลดให้ยุ่งยากครับ อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆสำหรับ Super Hub ไม่ได้ทำได้แค่รูปภาพนะครับ อย่างข้อความต่างๆที่เราเจอบนเว็บแล้วเราอยากยกมาเลยเนี่ย ก็สามารถใช้ M Pencil Highlight แล้วก็ดึงลากไปวางไว้ได้เหมือนกันครับ เรียกว่างานเอกสาร PowerPoint ต่างๆที่เราต้องทำอย่างรวดเร็วเนี่ย ก็จะเร็วยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ลากมาเลยทั้งรูป ลากมาเลยทั้งข้อความหรือชื่ออะไรที่มันยากๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปพิมพ์เอง เราก็สามารถก๊อปลากวางได้เลยครับ สะดวกยิ่งขึ้นกับการใช้งานหลายแอปบนหน้าจอเดียวครับ โดยการลากจากด้านล่างแล้วก็เอาไปใส่มุมซ้ายหรือมุมขวานะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเปิดแอปอันที่สองที่เราต้องการใช้งานครับทำให้สะดวกนะครับสำหรับหลายคนที่อาจจะต้องหาข้อมูลทางหน้าเว็บอันนึง แล้วก็ทำงานอีกช่องนึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับขนาดได้ด้วยนะฮะ ให้ฝั่งนึงใหญ่กว่าฝั่งนึงเล็กกว่าได้ตามสะดวกเลย ยังไม่พอนะครับ สามารถลากจากขอบจอค้างไว้แล้วเลือกแอปพลิเคชันที่ขึ้นได้อย่างพวกเครื่องคิดเลขเนี่ย ก็จะสามารถเปิดได้อีกสองหน้าจอเล็กครับ ทำให้รวมกันเนี่ยคุณสามารถเปิดได้ถึงสี่แอปบนหน้าจอเดียวครับพูดถึงปากกา M Pencil Generation สอง ตัวนี้ก็ได้มาฟรีพร้อมกับเครื่องเลยนะฮะ ใช้งานได้ลื่นมาก แล้วก็มีการกดน้ำหนักหนักเบาได้ สลับเป็นปากกาหรือยางลบก็ได้นะครับ เรียกว่าใช้งานได้ง่ายสุดๆ และใช้งานได้ดีเต็มประสิทธิภาพสุดๆ กับแอปพลิเคชัน Huawei Notes แน่นอนว่าสามารถจดลายมือที่เราเขียนลงไปได้อย่างอิสระวาดรูปบันทึกอะไรก็ได้นะครับ เปลี่ยนแปลงสีขนาดหัวปากกาต่างๆ ได้อย่างตามใจคุณเลยและแน่นอนว่า Smart Hub เองก็สามารถใช้กับ Huawei Notes ได้เช่นเดียวกันครับ ย้ำเลยว่า Smart Hub มีประโยชน์มากจริงๆครับในการทำงานเขียนรายงานจดบันทึกต่างๆ สามารถใช้ปากกาในการตัดคำแล้วเราก็เคลื่อนย้ายเขาได้อย่างอิสระได้ด้วยนะครับ ก็ยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่ สามารถแตะสองทีที่ปากกาเพื่อเปลี่ยนเป็นยางลบได้อย่างรวดเร็วด้วยครับมีตัวช่วยวาดนะครับ อย่างวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมได้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะให้เราวาดเท่าที่เราอยากจะได้ แล้วมันก็จะปรับให้เองอัตโนมัติเป็นแบบว่าสวยๆเลย จดบันทึกโดยการพิมพ์แบบปกติก็ทำได้นะครับ หรือว่าจะเก็บเป็นไฟล์เสียงอัดเสียงแล้วลงไปเลย ก็สามารถเก็บไว้ในโน้ตได้เช่นเดียวกัน
สวัสดีครับ นี่เป็นการบันทึกประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับ
และตัวโน้ตเองสามารถเลือก template กระดาษได้นะครับ อยากให้เป็นตีเส้นแบบไหนมีให้เลือกหมดเลยนะครับ หรือจะเป็นแบบว่า week plan ก็มีให้ใช้ด้วย ตัวเครื่องมากับดีไซน์ที่มินิมอลสุดๆครับ เป็นสีดำนะครับ และความพิเศษของฝาหลังก็คือมีความแบบผิวเหมือนทราย แต่ว่าเวลาสัมผัสแล้วมันละมุนมือนะครับ แล้วเวลาโดนแสงเนี่ยมันจะเหมือนแบบแสงดาวฮะ มีการสะท้อนแสงเปล่งประกายระยิบระยับไปหมดเลยนะฮะ แล้วดีตรงที่จับแล้วเนี่ยไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือด้วยเอาเป็นว่าด้านหลังเนี่ยคือดูหรูสุดๆไปเลย เฟรมเครื่องก็เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็มากับสีดำเหมือนกับตัวเครื่อง ตัวเครื่องนี้บางเพียง เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้นครับ พร้อมกับน้ำหนักเพียง สี่ร้อยแปดสิบ กรัม ก็เรียกว่าเบาบาง แล้วก็อยู่ในน้ำหนักที่พกพาสะดวกเลย ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนนะครับ ก็สามารถถือไปด้วยได้โดยไม่ลำบากมือครับ ทำให้คุณสามารถเอาไปชมความบันเทิงหรือว่าทำงานได้ทุกที่ที่คุณต้องการหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate สุด smooth ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ด้วย หน้าจอความละเอียด คิว เอช ดี ครับ พร้อมกับ พี ที Color Gamut ครับ การชมคอนเทนต์ความบันเทิงต่างๆ อย่าง Netflix เองเนี่ย แสดงผลอยู่ที่ความละเอียด Full เอช ดี ด้วยนะครับ เรียกว่าเต็มอิ่มความบันเทิงสุดๆ ลำโพงนี้จัดมาให้ สี่ ตัวด้วยกันเลยนะครับ ซ้าย สอง ขวา สอง เสียงกระหึ่มสุดๆไปเลย แล้วก็ถ้าเชื่อมต่อกับหูฟังเนี่ยก็จะมีระบบเสียง Hi-Ten แปดจุดศูนย์ ครับ เป็นอัลกอริทึมด้านเสียงนั่นเอง ซึ่งก็สามารถปรับรูปแบบเสียงต่างๆได้นะครับ หรือปรับ อี คิว ที่เราต้องการได้เลยครับ ในส่วนของสเปคนั้นใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า นะครับ แล้วก็มากับ แรม หก กิก ความจุตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ชิปแรมความจุเท่านี้ต้องบอกว่าเพียงพอเลยสำหรับการใช้งานนะครับ อย่างพวกงานเอกสารต่างๆ รวมไปถึงความบันเทิงต่างๆด้วย การใช้งานใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันครับ ด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ใช้หนึ่งวันเนี่ยผมใช้ไม่หมดนะครับ เผลอๆเนี่ยหลายๆครั้งที่ผมใช้งานไม่ได้หนักมากใช้ได้ สองสาม วันสบายๆครับ แล้วก็ชาร์จไฟได้ความเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับรุ่นนี้ MatePad 11 เองก็มาพร้อมกับกล้องด้วยนะครับ กล้องหลังหนึ่งตัวที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด Face Detection Auto Focus ครับ ถือว่าทำงานออกมาได้ดีเลยนะครับ ถ่ายรูปต่างๆออกมาชัดเจนเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ อันนี้ก็สามารถเอาไว้ใช้งานต่างๆได้ รวมไปถึงมีกล้องหน้าด้วย หนึ่ง ตัวที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ ความคมชัดถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็สามารถใช้งานเป็นเว็บแคมกล้องหน้าเวลามีการประชุมได้ด้วย แน่นอนว่าซอฟต์แวร์ของ Huawei เป็น Harmony โอ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้การใช้งานทั่วไปก็คุ้นเคยคุ้นชินกันดีนะครับ ปัดไปทางนั้นทางนี้มีแอป Drawer นะครับ ปัดลงมามี Noti แล้วก็ Setting ต่างๆ ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วสำหรับคนที่ใช้ Android ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Huawei App Gallery ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีแอปสำคัญสำคัญหลายอย่างแล้วล่ะที่เราใช้อย่างแอปธนาคารนี่ก็มีแทบจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็แอปอื่นๆนะฮะ ส่วนปัญหาการใช้พวก Google Application ต่างๆ ไม่ได้ต้องบอกว่าก็แก้ไขได้นะครับ ด้วยการโหลดอ่าเป็นตัวที่ชื่อว่า Lighthouse dot เอ พี เค นะครับ Lighthouse Malaysia นะครับ มาลงในเครื่องครับ พอลงเสร็จแล้ว install เสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เข้าไปที่ User and Account ใน Setting ครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาเป็น Google ให้คุณ Sign in Account Google ของคุณครับ แล้วก็ดาวน์โหลด Aurora Store ตัวสีม่วงๆที่เป็นรูปตะกร้านะครับ มาด้วยก็จะสามารถดาวน์โหลดพวกแอปพลิเคชันใน Google Play Store ได้ครับ แต่ก็ต้องแจ้งไว้ว่าพวกแอป Google นี่ก็อาจจะใช้ได้ไม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเท่าที่ผมใช้ได้ก็จะมีประมาณ หก ตัว แล้วก็เกมหรืออะไรที่ต้อง sign in ด้วย Google บางแอปพลิเคชันบางเกมเนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ แต่โดยรวมแล้วก็สามารถใช้แอป Google ต่างๆ ได้ประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว และพิเศษนะครับสำหรับคนที่ใช้ huawei MatePad 11 ตัวนี้เนี่ยคุณจะได้ไปเลยครับ เป็นสิทธิพิเศษจาก วี ที วี แบบ วี ไอ พี สาม เดือนนะฮะ ดูหนังก็ได้จุใจสุดๆเลยครับ หลังจากที่ได้ใช้แล้วชอบมากนะครับสำหรับ huawei MatePad 11 สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับ จอใหญ่ลำโพง สี่ ตัวเรื่องของความบันเทิงนั้นกระหึ่มอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถทำงานได้ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word Excel PowerPoint ใครที่ทำงานออฟฟิศงานเอกสารนั้น ตอบโจทย์สุดๆ คุณไม่ต้องพกแล็ปท็อปเลย พกตัวนี้สบายๆ ไปที่ไหนก็ได้ถือง่ายมากๆ แถมยังมี Smart Hub นะครับที่จะมาช่วยให้คุณทำงานต่างๆ ได้เร็วขึ้น โอ้โห อยากได้อะไรจับลากใส่ลากใส่ แล้วก็เอาไปใส่ในงานของคุณได้เลยสำหรับ Huawei MatePad 11 นะครับ เปิดมาที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับทำงานได้เหมือน PC ทำงานเอกสารต่างๆ ได้ดีนะครับ จอใหญ่ดูความบันเทิงเล่นเกมต่างๆ ได้เพียบพร้อมเลยทีเดียวนะครับ และบอกเลยว่าใครที่ pre-order คุณจะได้ของขวัญมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีสมาร์ทคีย์บอร์ดที่ผมรีวิวไปนะครับ มี Huawei M Pencil ให้เลยฟรีๆ รวมไปถึงเมาส์ด้วย อันนี้เรียกว่าครบเข้าไปอีกนะฮะ ถ้ามีเมาส์ด้วยนี่ทำงานเหมือน PC สุดๆ แล้วก็ได้ วี ที วี วี ไอ พี นะครับ สาม เดือน รวมไปถึง Huawei Cloud ครับ หนึ่ง เดือนนะครับ ได้ความจุไปที่ สองร้อย กิกครับ โอ้โห เรียกว่าแถมให้จัดเต็มขนาดนี้ ใครที่ pre-order ก็เรียกว่าได้ครบไปเลยครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปกดสั่งซื้อหรือไปกดดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยในแคปชั่นครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับ มีคำถามอะไรเม้นต์มาเลยในคอมเมนต์เดี๋ยวคิวมาตอบกันนะครับ แล้วก็ฝากกำลังใจให้ด้วยละกันส่งมาด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับ Q TAYMEE นะฮะว่าจะมีสมาร์ทโฟน gadget เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรมาฝากกันอีก ติดตามไม่ดีไปแล้ว สวัสดีครับ